โอ้ย กุ๊ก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  สมะแก้มแดงองตรงแต่กว่า อันนี้พี่น้องเอ้ย สมะกระดอกกระเดียแนะนำกระปุ้น แดงจึ่งขึ่งจ้า เบิ่งแหน่ผู้ สีสันเป็นตาแซ่บ สีมือเอื้อยพรนะคะ อันนี้ของเทยเฒ่านะคะ ก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าเฮาสิลงไปกินอยู่เถียงนานะจ้าพี่น้องจ้า เฮาสิลงไปนั่งกินอยู่อันนั้นเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุขคนอีกรอบก็แล้วกันจ้า เฮาสิเอาลงไปกินอยู่เถียงนา เจ้าแม่นางตุ้ยๆ ยังบ่ทันมา เจ๊อำมาลาก็บ่รับปากจ้าว่าสิมาหรือบ่มานะคะ นะคะ พากันฉีดยานำหมอค่ะ ฉีดยาบำรุงสนั่นหวั่นไหวค่ะ มีแต่พวกวิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะคะ ฉีดยาบำรุงเข็มใหญ่เข้าไป บ่ได้ฉีดเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะบ่ได้บำรุงเฮิง มีแต่อยากเป็นวิงเป็นเวียน ปะปะปะ เฮาลงไปจัดเอาของลงไปกินอยู่เถียงนามันจั่งเย็น จ้าพี่น้อง เฮากะพากันฮุบหอบลงมากินอยู่เถียงนาพี่น้อง หม่องมันเย็นเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่จะให้เพิ่นเอาบักกะทินกันนี่ บักกะทินลงมาแกะใส่น้ำนี่ กำลังฮุบหอบกันลงมาจ้า ฮุบหอบจ้า ฮุบหอบจ้า ลงมากินเป็นหมู่แม่ยายกบพี้แหละ แต่ว่าเอา เดี๋ยวมื้อแลงนี่มันสิทื่นมาอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ฝนนี่ตกมาโลดจ้า ตอนนี้ต้องการน้ำเข้านาอยู่ค่ะ เอาน้ำใส่นาให้แน่ เอามากระถินหน่อยเด้อเฮ้ย นั่นนี่มีแต่บักกะทินแก่เต็มอยู่ เครื่องดื่ม รับประถ้วย ป๊าด น้องบอยยกเป็นเข่งลงมาเลยนะ ยกทั้งเข่งลงมาเลยนะ ถ้วย เจ้าก็ได้กินกะแลมก่อน ป๊าด ทันทีว่าออกฤทธิ์เนาะ ยานะ ทันทีว่าออกฤทธิ์พี่น้องเอ้ย ฉีดยาบำรุงเข้าไปเมื่อกี้นี่
ทันทีว่า
ไปปีนเอาบักกะทิน
แรกนะ มันก็เข้ามาตี ขึ้นมาตี ขึ้นมาตีลง
เฮานั่นจวดวัดเดียวเลยได้ออกทั้งหูทั้ง
โอ้ย ก้น ก้นใจมือใจตีนปาก เด้นะ เฮ้ย เจ้าขึ้นไปวางนั่นแล้วก็ยื้อเอาโลดนะ หลายๆนะ มาแกะกิน สิพ่นหน้าอีหยัง
เด้ถุงมือคอยมันจังพอจะขาด
เออ เห็นบ่ แว่นได้เห็นบ่
อ้ายเปียก ขาดสามหา
ขออนุญาตแล้วแน่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
เออ ไม้ก็มี นี่เทิงหัวเจ้านี่บ่เทิง คอยว่าเจ้าต้องขึ้นหน่อยหนึ่ง แกะมะกะทินกินกับจ้ะ
เฮ็ดน้ำมันติ๊กรอบก่อนนะ เส้นเลือดเขาแตก
โอ้ย โอ้ย ไปบ่เป็นบัดนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
บ้าน
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย จะเจ็บขา โอ้ย
หำแตกซะแล้วเนาะ หำน่ะนะ โอ้ย นั่นแหละหำแตก โอ้ย มีแต่เอาหำฟาด
โอ้ ฮะ ลงจะกัดตะลูดลงแล้ว
เฮ็ดแต่ระวังในหำนั่น บ่ได้ห่วงแนวอื่นดอก
เป็นห่วงแต่หำหั่นเนาะ
ห่วย กูอยู่ได้คู่มื้อนี่ก็ย้อนหำนั่นแหล้ว บ่มีหำเอามาตายบ่ผัว
เอาลงหลายๆ เลย
เออ เออ
คอยแน่มาถืกหัวแม่ใหญ่กบ
โทษเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่เอ้ย โทษเด้อ ข้อยถิ่มใส่หัวก็ได้
หัวค่อยนี่ เออ พูดหัวแม่ใหญ่
โทษเด้อ หัวเผาน้ำก็ได้ พอเนาะ
พอแล้ว โหนว่าเอื้อยกหม้อน้ำกระปุ้นไปเลย <laughs> เจ้าต้องแบบผู้ทรงโตดีเด้ มันจังบ่เฟียด
นั่นก็เฮ็ดอันวิญญาณมาทากินห่อข้าวแล้ว
เออ เบิ่งแน่น่ะ เฮ็ดนั่นในส่งน่ะ โอ้ย โอ้ย
อย่างรอบรอบรอบ
เออ โพน โพนเป้าเพิ่น ป้า <laughs> ดำเบิด เจ้าว่าเจ้าคักบ่เฮ้ย มันดำหมดแล้ว
ทั้งดำทั้งขาด
ใช้นางขาวคือไปลงมา
ยังค่ะ
นี่ ใส่ถ้วย
ลบมากระทะยุกไหม
ลบ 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 ปวดแขน โอ้ย จุดสั้น
ให้ผู้อ้วนเอามา
เปิดหม้อ อุ้ย น้ำแดงลง
ตรง อร่อยอีหลีได้น้ำ
บ่ใส่
แน่ น้ำยานั่นได้
แล้ว
น้ำยากะทิอันนั้นปลาได้สะ
นั่งเขานั่งเขา
ถ้าใส่น้ำนาอยู่บ้านสุขก็มีแต่ใส่แบบนี้นะ
บ้า ผู้นั่งเขายาต้นๆ ลงมา นางสิเอาลงมาตาย น้ำยาปลามันคือบ่ลงมา เออ มา เฮาสิมาบรรเลงก่อนนะคะ กินกะทิก่อน
แล้วเลยได้ผู้มา
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
สวัสดีอีกรอบนะทุกคน
เฮือนกูโอ้ย
ไหน
มาแม่บ่าวเสือ
มาเด้อ กินข้าวปุ้นเด้อ
เออ ยังมีเวียกหลายอยู่
พูดน่ะ จ้า พูด พูด
บัดยามเฮ็ดเวียกพาดเฮ็ดผู้ใดสิมาใกล้เด้
เฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้ เฮ็ดไปเมื่อวานมันคือบ่เฮ็ด คือจังว่าเวียกหลายแท้ๆ จ้า คนกำลังสร้างเฮ็ดโลด
แล้วพากันเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ย เอาไว้มากินเด้อ โอ้ย ว่าจะไปหาปลูกต้นหมอกต้นไม้
เบิ่งเบิ่งปลูก
ปลูกต้นลงต้นรักบ่
ต้นรัก
มาโลด
เอาบ่คอนเทนต์นี่
บ่ บ่
บ่ได้ บ่ได้
เอาโลดนี่ มีอยู่หม้อหนึ่งนี่
อีเฒ่าแล้วสิให้น้ำหม้อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อขาตัวเองเลยนี่
ลองให้พ่อน้องบอยเฮ็ดคอนเทนต์จังหวะดูพาหมอเขาพุ่นล่มอ่า
เอาลูกขึ้นเถิง
มีน้ำยาป่าพร้อมได้
ก็มองเทิงนะมองนั่งกิน
มีน้ำยาป่า
มาเด้อ คนกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนั่น
เฮ็ดแล้ว
คนกายหน้าหานเข้าไปเบิ่งแน่กว่า
นาจ้า
เออ คือว่าเพิ่นสวย
สบายดีเด้อพี่น้อง
เบเบ้อยู่
เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แล้วจ้าพี่น้องจ้า ติดตามประเด็นคลิปหน้าจ้า
จ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเงินทิปมื้อนั้นแหละจ้า เฮาก็เลยเฮ็ดกระปุ้นสู่กันกินหมดทุกคนทีมงานเนาะ
ขอบคุณมากมากๆนะ มาลัยน้ำใจเจ๊เสียเจ๊จี๊บ เออ เจ๊ซี เจ๊เจี๊ยบ
มื้อนี้กะคันอนาเจ๊เจี๊ยบไล่ให้เบิ่งอีกค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ พี่น้องบ่ได้ไปเด่นไปเที่ยวทางใดบัดจ้า
จังติดตามเบิ่งเนาะว่าสิมีไลฟ์สดหอมปากหอมคอกันบ่เนาะเจ๊
จ้า กินแล้ว
ถ้าเบิ่งเจ๊ซีเจ๊เจี๊ยบจ้า
บ่คือแนวใด
ลองเบิ่ง
ขอสิแซมเปิลก่อนนะคะ
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
จ้า
เขาเฮ็ดบ้านสวนใหม่เลยได้เจ้าผัวเมียนี่
โอ้ยให้เราได้เงินเดือนซะก่อนเฮ้ย
โอ้ยเนาะ คือซ้ำนี่กับบัตรเติมเงินกับตายแล้วฮู้ล่าฮู้แล่อยู่นี่
ป้า
ให้เราได้บัตรเติมเงิน เอ้ย ให้เราได้อันเงินเดือนซะก่อน
กูยังเมื่อยแฮง
อ้าว มาแกะ โอ้ย มาแกะ มากินแก้ว
นี่เด้ นี่ในต้นนี่เด้
มาแกะ
อันนี้แล้ว อันนี้แล้ว
นี่เด้ นี่นี่
แกะ
คนละจับ คนละจับ
เอามาจานหนึ่ง
เนี่ยหมอนี่ว่าอยากได้อันติ๊บข้าวของนางเองก็บ่ได้
แม่
เด้ ใส่เอื้อ เอื้อบ่ได้เอาติ๊บข้าวบ่
เอาหม้อ
เออ
บ่ เอาหม้อก็คันแม่นว่าบอกเอง
หมู่ผู้สิบ่ บ่แม่น เว้าพื้นผู้สิกินกับข้าวเอื้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามากินกับข้าว
เอาติ๊บข้าวลงมานำบ่เนี่ย ข้าวมี ข้าวมี
เอาข้าวเฮามานี่เด้อ
บ่ มันฮ้อน
แม่ลืมเอาสาดน้อยลงมา พอบ่
เอาคือฮ้อนบ่
ฮ้อนนี่มันเอา
มาเด้อจ้า มาสุขุสุคนนะจ้า ผู้ละ 5 บาท 10 บาทนะคะ เอาบ่ตะเกียบ
เบิ่ง เอาน้ำยาป่าบ่ได้กินแต่โดนนะ
ยอดมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า
ไปกินกันที่ก่อนข่อยนะ โอ้ เจ้าสิเอาตัวใดก่อน
ก่อน
เอาน้ำกะทิก่อน
เฮ้ย ลองกินมึงดูแบบผสมนะ
ผสม
กะแซ่บ
ผสมกะแซ่บไปอีกแบบไปเนาะ
บ่ เองบ่ผสม คันป้าก็คือป้า คันห้วยก็คือ
มาเด้อ มาเด้อทุกคน มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ อยู่เถียงนา เปลี่ยนบรรยากาศลงมากินอยู่
เออ สั่งผสม
เอ้ยสี ตักผสมไม่เอานะ
เอามา
ใส่กะทิน้อยหนึ่ง
กะทิน้ำบ่
น้ำกะทิน้อยหนึ่งก็อัน
เออ ค่อยเอาสีนั่น เอาแต่น้ำมัน
น้ำเงี้ยว
จอกในกระติกน้ำเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ย่างผ่านนะก็สวัสดีจ้า
ว่าสิใส่เป็ดลืมเอาปลาไฟล
เอาบัตรของเฮา
สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
เอา
กิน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 นะ
หันมาเอาพริก
เอาเด้อจ้า พอมองเวทีกิน
มา มา ขึ้นมา
เด้อจ้า
มาเด้อ มาเด้อ
จับหน่อยจับไง
มีแต่จับซ้ำกันเฮ้ย
อ๋อเหรอ
แบ่งเอาจ้า
แบ่งเอาจ้า แบ่งเอาจ้า บอก
มากินอยู่ทางเทิงแล้วมันจังเย็น โอ้ย เย็นได้บัดนี้พี่น้อง
โอ้ย เย็นเด้ ห่วยๆ มาเลยเนาะ
ถ้วย
หม่นก็ปลาบัวหม่นก็
เลขสิออกแม่งมา นี่เลขสิออกแม่งมา
ไม่ใช่
นี่เด้ งอกๆ อยู่นี่
แม่ยายกบบอกเลขมาเด้อ แม่ยายกบกินน้ำลูกน้ำหลาน
ตอนเฮ็ดตีนธาตุก็มางอกๆ นั่นนี่แล้ว
แม่นบ่นะ โอ้ย นั่นเลขมาลีพี่น้อง เลข 125292 แม่ยายกบบอกเลขจ้า แมงมา
อบอบอบ
ฮะ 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 โอ้ย เพิ่นอยากเต้น อยากเต้น เอา เอ้ย เยี่ยว เยี่ยว
ไฟ ผ้ามืดอยู่เด้อ ก็บ่อยู่นำเด้อ
เอา ย่าน โอ้
เดี๋ยวมาบอกเลข
ลงมานี่นะ เอาแน่อยู่ได้
125292 บ่
เนาะเฮ้ย
มา โอ้ย เฮ็ดใหม่ๆ หมาดๆ ก็สิซ้ำลง
ได้เฮ้ย
จักจับของเฮา
จับเดียว เอาก้อน
เจี๊ยบ
บ่เบิดแน่นอน
มากระถินโข
ข่อยกินข้าวปุ้นบ่เคยกินจับเดียว
ค่อย นี่โอซับเบิร์นมึงเฮ้ย
ใส่เลยได้
จักเจ้าเฮ้ย ซี่
บ่ มาเต้าโฮมกันมันบ่เห็นนี่กิน
กินอยู่เฮือนเองยังบ่ทันหา
นี่ยังอันนี้
เปิดอะไรพี่น้อง
เจาะเอาบ่วงอะเจาะโลด
เจาะโลด
เจาะแก้ม
มันหักเข้ากันบ่ ใส่
เอา ไปทางไม้ติลา
ไป
สี่ดวงเข้าเลย
แล้วหูมันมักซื้อเด้
เราบอกอีหลี
ได้ แพงภาษี
นี่มึงได้ไตแล้วบัดนี้
เอาตอนเทศตีนธาตุกันนั่นนี่แล้ว บ่มีไผสนใจข่อยว่า
เจ้าได้ไตก็ได้ตับ
ผู้ใดถือ
บ่มีไผถือจักคน
โอ้
มาแรงมาออกเลขมาอีหลีเขาว่า พากันมาเทศตีนธาตุแท้ๆ เนาะ เด้นี่เรามาบอกเลข
บัวนะฮะ
คันเราบอกผัดว่า เอาบ่วงให้เอื้อยนะ
บ่สิขึ้นเฮือนอยู่
ขึ้นเฮือนไป
สงสัยเราให้ค่าลูกหลานเมื่อย เพิ่นบ่มีไผเอา
ลูกแล้วแต่ละคนบ่มีผู้ใดมักซื้อเลข
เนาะ
เฮ้ย ถือจังว่าช่วงนั้นน่ะ มันคิดหยังบ่ออก อันนี้มันวุ่นวายงานน่ะเฮ้ย กินก็เคยเป็น
เบิ่งนี่นะ ก็กระโดดจับ
เออ
แล้วสองจับ
มันแล่นใต้แล่นเหนือ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ลืมจนบ่ได้ซื้อ
เขาสิกินผสมกับน้ำยาปลาก่อน บัว
แม่นเพิ่มแจ่วบ่เอื้อ แต่ว่ามัน
ขนาดข่อยฟังมื้อนั่นน่ะนะ มื้อลงมาไลฟ์สดน่ะ ข่อยยังบ่ซื้อ โอ้ย จะได้ได้ออกฮอดลาวแฮงออกสามตัวเลย
อำมาลา อำมาลา
ข่อยฟันน่ะ 530 กับ 730 มันออก
มาเด้อ มาเด้อ
เลขลาวมันออก 503 กระตรงปานนั้นแต่ว่า
แต่ว่าในกล่องมันก็
คือเลขเวียนน่ะมันออก 30 430
ขึ้นมาเด้อ
คือ
นี่ขึ้นมาทาง
เฮ้ย ตักกะปิเฮาแน่
ขึ้นมาทางล่างเอื้อยนี่ ขึ้นมาลูก นี่ขึ้นมาทางล่างเอื้อยนี่ พี่บ่วงอยู่ตรงพี่ มาจุ่มใส่กะปินำกันนี่ มา มา เอาพี่
นั่งนำแน่เป็นไง
น้องลิโอคือบ่ขึ้นมาพี่
นั่ง
เฮาสินั่ง
นั่ง
เออ
ตัดลงเด้อปลาบัวเด้อ
ตัดอะไร
มันสูง มันสูง
เออ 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 บ่ได้ พ่อน้องบัวเราสิเฮ็ดทางนั้นอีก
จังได๋อยู่ เขาเรียกมือลับลา
บ่ เฮ็ดหลังใหม่
มาเด้อ มาเด้อ กินน้ำเดียวเด้อ แม่บักกะทินข่อย แซ่บจ้ะ แท้พร
เดี๋ยวว่าสิเอาลัง
ใช่เลยพร
เรายังขึ้นไปหาแว่นตาให้ป้าบัว
ใช่ละไอ้พร
อัน
เช่แล้วลังนี่
อยู่ทางเฮือนกับแบ่งไว้เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามีซุมอันน้าสาว
สองชุด
กับเด็กๆ จ้า
น้องบิ๊กน้องบอยกับอันน้าสาวป้าบัวอยู่
น้ำเฮาหลายอยู่ บ่พอเฮาก็ไปซื้อมาจ้ะ
น้องโศกบ่มา
4-5 กิโล
น้องโซ่ก็บอกแล้วแต่บ่ทันเห็นมา
เพิ่นว่าสิมาแวะกินอยู่
ใช้ตะเกียบกับป้าบัว
น้องโซ่กับป้าบัวบอกแล้วจ้า
เป็นได้เฮ็ดเองแซ่บเองนักเลงพอ
เฮ็ดเองเลย แซ่บเองนักเลงพอ
ตีน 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 กินตีนเน้นๆ
ถ้าเพิ่นอยากกินน้ำยาป่าเพิ่นพูดว่า
มาสิมาเอาบ่
ใคร
นางธรรมรา
เอาแล้วบ่มากินบ่
นางยากเวีย
เออ มันก็มาเอาเว้ย เล่นวีมาเนาะ
เราน่ะกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง เรามาบ่ได้
แม่นแม่น
เดี๋ยวนี้มีแต่หาเรากินบ่
สิไปแว่เบิ่งอยู่เฮ้ย บัดสิออกนานี่
แม่นบ่
ผ่านบ่ ผ่านทางหน้าบ่ได้บ่
ออกนาเด้
เดี๋ยวก็คันจะนำไปทางหน้าก็ไปเลย แต่บิ๊กกันปี
อุ้ย กับมือแดง มันเผ็ดบ่
เผ็ดบ่
เผ็ดขนาดเด้อพริกอันนี้นะพี่น้องเอ้ย มันบ่มีพริกอันน้อยๆนะ เออ พริกอันบ่เผ็ดนะ มื้อเช้านี่นะ มันมีแต่พริกแบบนี้
พริกแบบนี้แหละแซ่บ
มันหักหอมไหน มันหอม
พี่น้องนี่
กัดหน่อยๆ เอาเฮ้ย
นี่
เผ็ดไปได้แล้วครับ
คุยโลดนี่
ใส่เลยบ่ เป็นหยัง บ่มีต้องแห้งใส่บ่ ใส่เอาปลาแดก
สุดยอด ของมัก
มันแซ่บ
พี่ไอ้ค่ะ คักเลยพี่ไอ้
นั่งสองจับ
คนละครึ่งจับ
นี่สองจับ
คือไปเดี๋ยวนี้น้ำยาป่าน่ะ
ผสม
ปี๊ด
ผสมแซ่บเลย
ตั้งว่าเราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ถืกใจเฮาอีหลี เราเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน่ะ
ว่านะ
ของน้องขอสิต้องเอาแต่น้ำมันมา
บุญบ้านเจ้าเด้อ ข้อยสิไปเฮ็ดให้
ละมัดไว้อย่างนี้แบบ
เอากะปิลงแล้วหนึ่งแซ่บก็บอก
วันมันมาอึกตี
มันคือเอาแท้
เอาเห็ด
เอากะปินี่ส่วนบึบมาใส่นะ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเห็ดบ่เห็นเห็ด
บ่ได้กินเหิงเลยเนาะ
ตอนบ่ายนี่สิไปเลาะอยู่ได้เท่า ค่ำนะ บ่แม่นบ่าย แดดอ่อน
อย่าค่ำนะ ได้เฮาก็อยากไป ค่ำแล้วเฮาก็อยากออกนะ
โอ้ย ออกหน้านะ 5 โมงเจ้าก็ออกได้
เอาเลย
เพื่อเฮาจะบืนเพราะ
มันจับไม้
เฮ้ย ทางเขาเกตเรียบร้อย เบาฝนตกมาแห้งเมื่อคืนน่ะมันเจ็บมาก
เออ หนทางดี
มันบ่ได้ฝนตกลิ้นเนาะ อะไร ใครลืม
เจ้า
ลืมหยังวะ
แค่น้อยเดี๋ยวก็พอดีออกหมอกหล่นเนาะ
โอ้
ป้าบัวหันหลังใส่ก่อนเด้อพี่น้อง หันหน้าใส่หมู่ก่อน
เดี๋ยวว่าหันหลังใส่แล้วอ้วนหน้ามาพี่
ไปก็คือมีติ่งๆ วะ
โอ้ย มีแนวอัดปากแล้วมันก็จะเป็นแนวนี้แหละ
บ่แล้วบ่ฮู้บ่อื้อสิว่าจางหรือเค็มก็บ่
ส้มให้เพิ่นแน่เฮ้ย
พอดีเฮาน่ะ
ว่าบ่ได้ ว่าบ่ได้
กินแล้วมิดอิงติ้งแท้เพิ่นว่า บ่ย่องเลยว่า
เอาก็ยังมีรายการชมเลยเนาะ เทื่อหน้าก็มันก็จังสิมีใจเฮ็ดให้กิน
เว้าเลยว่ารายการส้ม
รายการแล้วเจ้า
ก็ยังว่าดีบ่ ขม
ขม
โอ้ บ่ได้
เอามันนี่มันคือว่าขม
เฮาคือบ่ขมบ่
เอาปลาน้ำตาลลงขาดิ เอาน้ำตาล
ใส่หลายแล้วไม่ขมนะปลาแดกน่ะ
ต้องใส่ปลาแดกขวดนะ
ต้องเอาปลาแดกขวดเติม
จื่อไว้เด้อเฮ้ย ทีหลังเด้อ
เอาเบิดได้ขมเนี่ย งำงำ
เอาน้ำตาลด้วยค่ะ
เพราะท่านใส่เกลือน้ำปลาน้ำ
สรุปถ้าพากันกินน้ำยาป่าก่อนบ่
ผสม เริ่มกิน เริ่มเตรียมกะปิ
ไม่ได้ใส่ มันกินน้ำยาป่าอย่างเดียว
เอารสห้าอยู่ไปแล้ว
น้ำกินเสิร์ฟไฟเสิร์ฟมันเด้อจ้า
จ้า
ถ้าจะให้อร่อยก็ต้องพริกจิ้มกะปินะคะ
กินกับปุ้นนะเนาะ
กินกับปุ้นกับเผลอมันต้องจิ้ม
เฮ้ย ฉันไปตุนงามงาม ไปเมืองละ
เอาเนี่ย
กินเผ็ดๆ ผัดว่าลมกับบ่มาบัด
หนักยาว
สมาเอาอีหลี เอาอีหลีอะเหรอ
คนสิมา น้ำ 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 น้ำ
โอ้ย จีก่อน เสือโทบเลยหมากนี่
นาน
รสชาติจะกิน
คันเท่านั้นแล้วคันเผ็ดๆ นะ
กินน้ำได้สิ เออ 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 กิน
บ่ได้ยอม
บ่ได้ยอมเด้อจ้า ของมัก
เบิดเฮือนใด
เป็นพ่อข้อยก็เป็น คันละเผ็ดนะ เราเป็นอันนี้โลด
อีพ่อคือกัน
หมู่เจ้าในนั้นเนาะ
เมื่อวานนี่ก็เลือดแปลง การแบบนี้ก็ไปเสิร์ฟ
เฮ้ย
ไปเฮ็ด เลือดแปลงเฮ้ย ไปเฮ็ด
เลือดแปลงเมื่อวานนี่บ่เคยกินเลือดแปลงจักเทื่อ ไปสดอยู่สองคำแซ่บอีหลี
ถ้าป้าบัวนะคันเผ็ดอันน้ำตาลอะไรยาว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 โลด
กูยังติดใจพ่อกล้าเฮ็ดแป๊บนึง
ได้ผู้เฮ็ดเลย
อัน
เลือดแปลงมันคือมาเฮ็ดให้กิน โอ้ย
เพิ่งบ่ได้ก็ ปีหน้าเด้อ
มื้อหน้า
ซอสทิพย์เราเฮ็ดแซ่บเนาะ เราเฮ็ดเป็นเฉย
อันนี้เราเป็นลายอยู่
โอ้ย มันยังน้อย
เบิดเผ็ดแล้วเฮา
แล้วของเพิ่นเลยเลี้ยงไปขายหมู บ่ได้เลี้ยงไปขายหมู เลี้ยงไปกิน
เพิ่นเลยขายเอาขายเอาบ่
ฮะ ชาวบ้านกันยังว่าขายผักแวนเฮ็ดเฮือน เขาก็สิขายเป็ดเฮ็ดเฮือน
ก็ได้อีกนะครับ
ก็ผัวได้จะได้ยังสบายนะ
เด็กข่า ข่ากับเผือ
ขายเผือ
จักเสี่ยวตกก็จักสิขาย บ่มีรายการขายเลย
เอาจ้ะ ว่าสิไปกับนางสาวเด้อ
เป็นแม่
ต้องขาย
โอ้ย
เออ
เอาว่าสิพากันเข้าวัดทำบุญ
อ่ะ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ด
เป็นแม่ชี คันพ่อใหญ่บ้านเว้าบ่พร้อมบ่เพียงก็สิไปนอนนำพ่อบ้าน
บ่ บ่ บ่
ของไผวะ
ของข่อย ของข่อย
ค่ะ อะไรพี่น้อง
ตัวแยกกัน เออ เฮ้ย มันสิผิดกันหมดเวลาไปเห็นนั่น
เอามันเสียไปนะ
ยาคูเลย
อ้าว
แยกกันไปรถเฮา
มันเสียไปนะ
มันแปลอยู่แถวไรแล้วค่ะ
พักบ่
แถวหม่องเขาอันนั้นน่ะได
เออ โอ้ ตก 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 ตก
หั่นเด้อ
แถวหม่องเขานั่งขายเครื่อง
ขาวมึงเอาบ่
เอาไว้
หือ
เขาเอาไปทั่วแล้วบัดนี้
อีหยัง
แว่นตาหรืออยู่ในกระเป๋าเงินข่อยบ่เบิ่งดู คือว่าข่อยเหน็บ
หาตาอีกแล้ว หาตาให้กันอีกเลย
เสียบไฟให้แน่ เสียบไฟให้แน่
มันผสมเอาแค่
เฮ็ดมันไม่ละทั้งเมื่อยแล้วมันเพิ่งทันหิวครับ
ฉันเลยบ่ได้กินข้าวเช้า ฉันหางท้องมา
บ่
กินนะ
ผู้บ่เฮ็ดน่ะกินหลาย ผู้เฮาผู้เฮ็ดน่ะมันแปลว่าจักแม่นแนวใด
เนาะ พูดแล้วแบบนั้น
มันแปลว่านั่น
แปลว่าอิ่มละอิ่ม
คุยกับปี
มันอิ่มในบ่อนเฮ็ดนั่นลูก
เกลือแตกเกลือย่อย
เออ นะ เออ เออ เสียบไฟไว้แน่ น้ำกินอยู่ทางนี้นะจ๊ะ น้ำแข็งอยู่ในนี่เด้อ ในกระติกนี่ จอกก็อยู่ในกระติก ตอนนี้บ่สนตาแล้วค่ะ สิกินก่อนค่ะ
นี่กินตับ กินไต มันหยาบ มันมึน มันกินตับหนาดำ มา
เป็นยาก
ทั้งตะทั้งไตนี่มันมึนบ่
เออ
มันยากเพิ่นเลยว่า
มันมึนว่า
เจ้าตับแล้วเจ้าจะกินไตนั่น
มันยาก
เล็กน้อยกิน
กิน
เอาแม่
ตับเล็กน้อยนั่น
เอาละมาตัวกินตับไก่
เขาเว้าในนั้นนี่แล้วก็เว้ามันแต่อีก
<coughs>
มันปึกมันหนาพ่อใหญ่ว่ะ เมื่อนี้มากิน
เห็นซื้อก็บ่ได้เพิ่นว่า
แต่ว่า
เพราะว่า
ซื้อบ่ได้
เนาะ ก็ว่าอีแม่เฒ่าก็ว่า ผู้เฒ่านามานะหาตัวกินแต่เองแต่ไก่เล็กน้อยนะบ่ได้กินตัวเองว่า แล้วมันเว้าไปเลยเด้อ ว่าของแม่นอีหลีเหรอ
มันแซ่บตัวกินว่ะ
ลำขาปลาบัวลาย
เฮ้ย เจ้าอยู่หั่นบ่
ไม่ อย่ามาดคอคือพ่อลุงเลยติ
แน่บ่
เออ เออ เดี๋ยว
น้ำแข็งบ่ น้ำแข็งบ่ได้ทุบเลยนี่
เบิ้ลนะจ๊ะ
เจ็บทุบ
ทุบนะ
จำละ
ทุบลังนางเฒ่านะ
ทุบในต้นเสาเพิ่น
เอาล้างมือมาทุบแต่ละโต๊ะเสานั่น
ตกใจเด้อ
เบิ้ลจ้า มื้อนี้เจ๊สีเบิ้ลห่างท้องมาโดยซาเพาะ เอากินให้มันดีเหือได้แฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดการแน่
เวียกหยัง
แต่คำเว้า
โอ้ย เพิ่นจักได้ท่าดุบดึงดาว
ถามแม่เสี่ยวสอนให้เมื่อวานนี่ก็บ่ได้เวียก นอนเอกเลย
เสี่ยวก็ได้สอนท่าดุบดึงดาวให้กัน
คือจังว่าเมื่อยแท้ๆ หมู่ก็เด้ ทั้งขุดทั้งไง ขุดหล่ออยู่ หมู่ก็ยังบ่ได้เมื่อย
แม่เสี่ยวก็สอนท่าหยาดโพด
เพิ่นบ่อยากเฮ็ด
หมายความมัน
เคยอยู่บ่เฮ้ยท่าดุบดึงดาวนะ
เขาบอกว่าจะให้มันบกพร่องหน้าที่นั่น
กินให้กินหลายๆ
มันนั่นแปลว่าจะอายหมู่
ท่าดุบดึงดาวก็มีจังล่ะ
บัดหมู่นั่นนั่นไปโคแล้วเขาได้ท่านั่นท่านี่แล้วก็ลักอายหมู่แต่ว่า
เอาไว้นะ
โคตรท่าใดมาก็ให้มันได้เบิด
เออ มันจะไปยอมเขา
โอ้ย ยอมตัวอยากตีเขาอีกก่อนเลย
ใช้จานนะมั้ง
ได้เลย
จานมืด
มืดบ่ หรือว่ามันติ่งมาจากนั่นไง ถ้วยไง
ถ้วย
เขาไม่ใส่จานนะ
เออ
โอ้ เอาหมดเลยจานแล้ว เออ หมดแล้ว
ฟ้าวกินเด้อไก่เจ้าน้อยจะเจ็บ
ยกสองจ้าพี่น้องเอ้ย
สอง
จ้า
เอาสอง แซ่บนะน้ำนะ
แซ่บ คอยผสมกันเลย
ผสมเลยสิ
เออ คอยเอาแบบ
มันบ่ตีกันบ่ปะ
มันขากันอยู่ในท้อง มันลงมาขากันอยู่ในท้องเลย
ไก่ลาดกับไก่พันธุ์ไปกันในท้อง
กับปลาทูนี่
พูดมีแต่แนว
นั่น น้อยละระวังเด้อ ผู้ใดห้ามยาน
มีเขียนอยู่
ลงไปในหลืบไปเดี๋ยวปัดเอาออกบ่ได้
พอดีเลยแต่คอนเทนต์เลย
สิได้หามเตียง
ไปใส่กางเกงในนะ
ไปสิได้เอิ้นหมอรุ่นอีกแล้วบัดนี้
คันว่าบ่ใส่กางเกงในก็หิบไปทางในจ้ะ
เห็นบ่ คือในอันคลิปเนี่ย จักไปลงก็ได้เนาะ น้อยๆหนึ่ง พัดว่าหาอีห้องไปหาหมอ พวกแพ้ห่อหน้าห่อตาไป เห็นมาเลยนะสู
ห่อเลยก็ห่อที่เนาะ
กูถ่ายก็ถ่ายอยู่เนาะ กูมื้อที่พัดแห้งเลยโลกโซเชียลเขาก็เห็นหมดในประเทศ ภาษาซีแต่ว่า
เบิ่งผสมกันคือภาษีว่า
แต่เขมรนี่ยังตายย้อนกันลิ้นโซเชียลแล้วยังตายหลายนะ ถ่ายประชดประชันกันตาย ทางไทยมาจับ GPS ได้บ่ จับได้
ประเภทเอาบ่
เจ้าก็
กินเลย
กินข้าวปุ้นกับข้าว
มาเด้อพี่น้อง
อิ่มไว้แล้ว
เล่น
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นอีกก่อน
สองยกจะอุ้ยเหือนอย่างซักสะ
ใช้บ่วงเนี่ย มาเนี่ย
มาหนึ่ง
โอ้ มาเตียวบ่เผ็ด เอากินหลายๆ เด้อ หมอเตียวนะ
โอ้ย ขอจะ
มาเตียวบ่น่าพอง บ่เผ็ดดอก มาเตียว
10 เม็ด 10 หน่วยแล้วข่อยฮะ พริกเนาะ
พวกข่อยนี่เก่งๆ กินของพี่น่ะมาละคำบ่ได้เผ็ด
ย่าได้จะคือน้องบิ๊กได้บัดเช้าเลยให้
ไปนะ เจ้าย่อง น้องบิ๊กไปนั่งหน่อย
หมู่ย่องหรือว่ากัดเอากัดเอา ห้วยบัดย่าแล้วให้งู
น้องบิ๊กบ่
ไปหน่อย
น้องบิ๊ก ถืกย่องเด้
บักพริกก็ไม่ได้เผ็ด บักพริกแกมากินคำละเม็ด
มอมกับมอมกับบ่
รสมันก็ได้
หายง่ายตึงเลยบัดนี้
บัดย่าให้แหน่
มันเด้อพี่น้อง เอาถ้วยละถ้วยละถ้วย ใครจะเอาคอมเมนต์เข้ามาค่ะ
ป้าบัวหันหลังแต่อย่างเดียว ลุย
คิดเห็น
พอแล้ว
ตอน
ถ้วยเดียว
ดำ แบบว่าว่านนาเนาะ แบบว่าพี่น้องไปซอยกันละขึ้นมาแต่ดำนาเด้ล่ะเออ
เนาะ
ขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกแล้วก็ซุ่มกันกินนี่
บอกนี่จะว่าเรื่องว่านเฮ็ดนาของอีชาติ
โอ้ย
ถ้าแต่ตอนเกี่ยวเนี่ยก็พอแห้งแล้วเนาะ
เมื่อยคน
ถ้าลุยตอนเกี่ยวเนี่ยถ้าเบิ่งแน่นี่
เมื่อยตอนมาเก็บมากูน
ไม่เป็นคนเนาะ
ใช่ แต่ว่าคนมันนะฮะ
สบายก็สบายไปเลยเฮ้ย ตะกี้นั่นทั้งเกี่ยวทั้งคนทั้งแห้งกระหาบเส้นมันกระลาว
ทั้งฟาดอีกบ่
อันนี้เอาเข้ากองแล้วมื้อเดียวแล้วลูก ขึ้นเหล้าพร้อมดิ
หาบสู่ลมเด้ สิตายสิยัง
เองง่ายทวนหมดเลย
ยามอัน
มันคนจ้อยหาบเนาะ
ยามเกี่ยวข้าวมันพัดลมๆ เนาะ
ข้อยไปหาบอยู่บ้านน้ำจนล้างจนบ้าเขาไข้หาบข้าว
เองหาบ
คันนาใหญ่บ่
เองหาบขึ้นอัน เอื้อยเองหาบขึ้นแต่โน้นนั่น หน้าป้องหั่นเด้ ขึ้นมาหาอันแม่ทะเลหั่นเด้
เราลงมาได้
จนห้วยง่ายทวนเอง
มันเป็นน้ำ มันแก่ก่อนหมู่
มันก็ต้องไปหามาแล้วเนาะ
ลดลงบ่ได้
โอ้ย ว่าแล้ว
ที่นี่ชุดไม้คลาก็บ่ได้เจ็บในบ้านน่ะ เรียกไว้
ลืมเอากระดาษลงมา
เอาแต่แนวอื่น
เปื่อยย่อย
หมอรุ่นน่ะไปแล้ว
ชุดไม้คลาแหละ
กินอยู่อีรุ่นน่ะ
กิน กินแล้วก็มากินได้
แล้วก็มากิน
เรากินอยู่เทิงบ่
กินกับหลานสาวข่อย
ของเฮือนไปพุ่นแล้วเราอะ
แล้วก็จ้มน้ำก้นอ้อยๆอยู่
จะได้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้า สำหรับมาลัยน้ำใจมื้อก่อนนะพี่น้อง เฮาก็ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสู่กันกินหมดทีมงานนะจ๊ะ ส่วนเสี่ยมาลาเพิ่นว่าสิมาเอาแม่นบ่ ตุ้ยๆยังบ่ทันมากับอาติเนาะพี่น้อง ไปมากำลังจะกินน้ำลังแล้วกัน น้ำข้าวปุ้นยังหลายค่ะ
จ้ะ เฮ็ด
สองหม้อ
นะคะ พี่น้อง แซ่บมื้อนี้พี่น้อง สองสร้างปะทะกันนะคะ
พี่เบิ้ลในหม้อแม่ง
เทพสามตา เจ๊พรนะคะ
เทพสามตานะยังบ่ได้ซิมอยู่นะ
มีแต่สร้างวัด
ตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สบายดี
พอน้ำยาป่านะมากินอยู่แล้ว